สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่กับพอร์ตให้เงินทำงานนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด วันนี้ special นิดหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาอัปเดตพอร์ตจริงๆไม่ได้มีการซื้อขายอะไรด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ขอรวบรัดตัดตอนนะครับเป็นการอธิบายแบบสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวพอร์ตเนาะเป็นแบบว่ากระชับมิตรแล้วกันนะครับไม่สามารถที่จะทำเป็นตารางเป็นคลิปอะไรให้ได้เยอะจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะนะครับในส่วนแรกนะครับในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับก็เท่าที่ผมดูพอร์ตอยู่ในมือเนี่ยนะครับในส่วนของกลุ่มหุ้นโรงพยาบาลนะครับก็ยังบวกดีอยู่นะหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมันก็อาจจะได้ปัจจัยบวกนิดหน่อยนะครับจากในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องของวัคซีนบ้างแหละเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำให้มีการขยับกลับตัวนะครับเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดหนึ่งนะครับส่วนกลุ่มของสาธารณูปโภคนะครับก็อาจจะยังไม่ได้สวยงามมากนักนะครับยังดูทรงๆนะกลุ่มของวัสดุก่อสร้างนะครับยังเช่นเคยนะยังติดลบอยู่นะครับยังไม่ได้กลับเข้าวัฏจักรที่มันจะบวกได้ส่วนกลุ่มของเอ่อเรียกว่ากลุ่มของสินค้าการขายพวกสินค้าบริการนะครับที่เป็น ที่มีมีเรียกว่าเป็นค้าปลีกแล้วกันนะครับตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ค่อนข้างสวยงามนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นหุ้นนะครับตอนนี้ในพอร์ตก็บวกอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคนะก็มันลงทุนอยู่ประมาณแสนหนึ่งใช่ไหมครับสำหรับหุ้นก็บวกมาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับก็ก็เป็นตัวเลขที่น่าพอใจแล้วก็รวมถึงมันมีปันผลบางตัวเริ่มจะทยอยปันผลแล้วนะครับในส่วนของหุ้นก็ใช้ได้นะถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่ในเกณฑ์ที่พอได้นะครับเนื่องจากใครบางคนที่เขาเทรดไปเทรดมาเนี่ยอาจจะได้กำไรเยอะกว่าแต่ผมก็ยอมรับสภาพครับไม่มีเวลาในการมาเทรดจริงๆเนาะนะครับส่วนของกองทุนรวมนะครับปัจจุบันนะตัวที่กลับมาอย่างเอ่ออย่างอย่างคึกคักมากเลยนะครับก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับก็ถึงเวลาของมันแล้วหรือยังนะครับนั่นคือคำถามเนาะตัวแรกที่ผมเห็นก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นผสมนะครับตัว iProp เนี่ยนะครับก็เอ่อเริ่มกลับมาสวยงามนิดนึงนะครับเรียกว่าสวยงามนิดนึงแล้วกันแต่ว่าในช่วงถ้าเกิดเราย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับในตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มามันก็ยังถือว่า discount มาอยู่ประมาณสัก ครึ่งราคานะลงมาเยอะนะครับจาก ยี่สิบสอง บาทมาถึง สิบห้า บาทวันนี้มันอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทกว่านะครับสำหรับ iProp ก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้บวกเยอะมากนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกอยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันแล้วแต่ว่าคนเรามันโอเคกับตัวเลขเท่านี้หรือเปล่านะครับในเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับถ้าคิดย้อนหลังกลับไปเป็นเป็นเป็นกำไรต่อปีอยู่ที่บวก เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าจริงๆค่อนข้างเยอะนะเราก็ขอเออมันดูค่อนข้างที่จะโอเคใช้ได้อยู่นะครับอันนี้แล้วแต่คนมองแล้วกันนะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมากลับตัวค่อนข้างเยอะนะครับในพอร์ตก็ก็น่าจะบวกแล้วนะนะครับส่วน แอล เอช ที Prop นะครับหุ้นไทยนะ หุ้นอสังหาริมทรัพย์ไทยแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับก็หลังจากที่มันหลุด low ไปนะครับไปทำ low ที่ประมาณ เก้า บาทเนี่ยนะครับก็ หลายๆคนนะครับก็รู้สึกผิดหวังนะครับรู้สึกผิดหวังกับมันมากนะครับตัวผมเองก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับที่ที่มันลงมาเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับบวกอยู่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองย้อนหลังไปที่เจ็ดปีนะครับก็ยังบวกอยู่ที่ หกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นกันนะไม่ได้ต่างอะไรจาก ไอ พี โอ พี เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ผมมองว่ามันก็มันก็ยังโอเคนะนะครับมันเป็นยังจังหวะที่ดีที่จะเข้าซื้อนะเพราะมันถูกมากเลยนะครับก็อันนี้แล้วแต่คนพิจารณาแล้วแต่คนมองแล้วกันนะสำหรับผมผมว่าในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ยังลงทุนได้นะครับยังได้ราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็พอสถานการณ์โควิดกลับมาอาจจะประมาณปีสองปีข้างหน้านะครับผมคิดว่ามันจะกลับไปได้ทีนี้มันก็ต้องดูกันว่า new normal นะครับเขาขยับกับเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนในเรื่องของการใช้งานอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวกคอนโดพวกสถานที่ให้เช่าพวกนิทรรศการอะไรแบบนี้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าณวันนี้นะครับตอนเดือนมีนากำลังจะเข้าเมษาเนี่ยก็เริ่มกลับมาจัดนิทรรศการจัดงานจัดคอนเสิร์ตอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆได้แล้วนะครับแต่ก็จากข่าวที่บอกนะครับว่ายังไม่สามารถจัดในส่วนของสงกรานต์ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับการเล่นน้ำก็ยังไม่ได้ใช่ป่ะก็จะได้แบบว่าแบบแบบแบบตามธรรมเนียมประเพณีไทยแล้วกันเนาะนะครับก็จะประมาณนั้นเพราะนั้นก็ยังมีปัจจัยในเชิงเรียกว่ายังเป็นเชิงลบอยู่นะครับยังไม่ได้สวยงามมากนักตัวถัดมานะครับในส่วนของ set ห้าสิบนะครับ เอส ซี บี set ห้าสิบ ในช่วงที่ผ่านมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็ จำได้นะครับว่าตอนช่วงที่ลงไปในส่วนของโควิด สิบเก้า ที่ลงไปต่ำๆประมาณเก้าร้อยกว่าจุดนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดวันนี้นะครับในส่วนของ เอส ซี บี set ห้าสิบ เนี่ยที่มันวิ่งลงไปวันนี้มันก็วิ่งกลับขึ้นมาอยู่ในโซนใกล้ๆเดิมแล้วนะครับก็ รอวันที่มันจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับถือว่าสวยงามดีใน year to date ตอนนี้เป็นบวก หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาบวกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ช่วงโควิดถึงโควิดนะครับก็กลับมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เจ็ดปีย้อนหลังนะครับถ้าคิดเป็น annual นะครับก็ว่าเป็นเป็นแบบรายปีเนี่ยนะครับได้ผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับ เอส ซี บี set ห้าสิบ นะครับก็เพียงพอไหมนะครับย้อนหลังไปเจ็ดปีแล้วมันได้แค่ผลตอบแทนปีละ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะถ้าเกิดเทียบกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยความผันผวนน้อยกว่าเรียกว่าความความเสี่ยงของตัวตัวสินทรัพย์ก็น้อยกว่านะครับแล้วได้ผลตอบแทนเยอะกว่าด้วยนะครับนี่ก็เป็นเป็นอดีตเนาะนะครับก็แล้วแต่คนมองละกัน อีกตัวหนึ่งคือ Principal เอ พี ดี ไอ นะครับถ้าใครจำได้นะครับในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ผมลงมานะครับแล้วผมซื้อได้ในราคาที่แบบถูกมากๆนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยในพอร์ตผมเนี่ยบวกไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล็อตที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับบวกไป ห้าสิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับเออจริงๆนะครับในช่วงของที่ผมซื้อเนี่ยนะครับผมซื้อในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับเนี่ยเอ่อ ห้าสิบจุด เก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับที่ได้มานะครับเราก็มีมีเยอะกว่านั้นนะ สิบเจ็ด มีนาคมครับบวกมา หกสิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าสวยงามนะครับก็ไม่ไม่ได้เอาชาร์ตมาให้ดูนะครับแต่ว่าบวกมาค่อนข้างเยอะนะครับก็หลายจุดนะครับผมเข้าซื้อตอนช่วงต่ำมากๆนะครับก็ใครที่เข้าซื้อประมาณสักช่วงมีนาคมนะครับยังไงบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดแน่นอนนะครับ เอ พี ดี ไอ นะครับก็ในส่วนของเอเชียนะครับจริงๆเนี่ยมันมีปัจจัยของทางจีนที่มันช่วงนี้มันลงมาใช่ป่ะเดี๋ยวจะพูดตัวถัดไปก็คือ เค ซี เอช เอ็กซ์ แต่ว่าทำไม เอ พี ดี ไอ มันขึ้นได้เยอะเพราะว่า เอ พี ดี ไอ อาจจะไม่ได้ลงสัดส่วนของจีนมากนักนะครับก็ ดูแล้วมันใช้ได้นะนะครับแล้วก็ปรับตัวมาแบบพุ่งกระฉูดจริงๆก็จากจากโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สิบสี่ บาทเนาะ เอ็น เอ วี นะครับวันนี้ ยี่สิบสาม บาทก็บวกไปค่อนข้างเยอะ Year to date นะครับบวก ห้าจุดหกเจ็ด นะครับแล้วก็หนึ่งปีเนี่ยบวก หกสิบแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจ็ดปีย้อนหลังถ้าคิดเป็น annual rate นะครับอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มคล้ายๆ emerging market นะแล้วก็เป็นกลุ่มแบบพวกตลาดเกิดใหม่กำลังมีโมเมนตัมไหลเข้ามาจากต่างชาติ fund flow ต่างๆว่าวิ่งเข้าทางเอเชียนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงโควิดนะครับใครย้อนกลับไปดูสักประมาณ สิบสอง อี พี ที่แล้วนะครับมันก็คือหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยทุกคนไปลองดูครับผมเข้าเอเชียตอนช่วงประมาณนั้นจริงๆผมเข้าเอเชียเนี่ยตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ช่วงโควิดต้นๆนะครับแล้วมันก็ลงไปเยอะผมก็ซื้อเพิ่มอีกตอนเดือนกุมภาแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกในตอนมีนาจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมยังซื้อไม่หยุดเลยแล้วผมซื้อไม้ใหญ่ด้วยถ้าจำไม่ผิดผมซื้อไม้หนึ่งห้าหมื่นบาทนะครับแล้ววันนี้บวกต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันถือว่าเยี่ยมยอดมากนะครับที่บวกขึ้นมาก็ก็กำไรเยอะมากนะครับสำหรับ เอ พี ดี ไอ เนี่ยยิ้มยิ้มเลยนะครับถือว่าเยอะสุดในพอร์ตเลยนะตอนนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง เค ซี เอช เอ็กซ์ ช่วงที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ามันขึ้นมาเยอะ จากช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ เอ็น เอ วี ประมาณสัก สิบ บาท สิบเอ็ด บาท วันนี้มันขึ้นไปจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาประมาณสักไม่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 กี่วันเนี่ยนะครับสักประมาณสักสองสัปดาห์อะไรเงี้ยมันก็ลดจาก เอ็น เอ วี สิบแปดเหลือ สิบห้า นะครับลงมา สาม บาทอย่างรวดเร็วนะครับในไม่กี่วันก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง year to date บวก ศูนย์จุดแปดสอง เท่านั้นเองนะครับแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมาบวก สี่สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับถ้าเอาแบบ annual rate นะครับบวกต้อง สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับจีนเพราะว่าเริ่ม ผมผมคิดว่าคนเนี่ยจะเข้าจีนเนี่ยเพราะว่าเรื่องของการเก็งกำไรตอนที่มี price war กับอเมริกานะครับสงครามการค้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าให้ภาษีนะผมว่าวันนี้จีนก็น่าสนใจนะถ้าเทียบกับอเมริกาใช่ป่ะนะครับก็บวกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผมลงตัวนี้เพราะว่าค่าธรรมเนียมหรืออะไรมันถูกนะครับวันนี้ก็บวกมาอยู่ ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว เค ซี เอช เอ็กซ์ ก็ในพอร์ตยังถือว่าบวกค่อนข้างเยอะนะครับตัวสุดท้ายครับ K-World X นะครับตัวนี้เป็นหุ้นโลกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่เข้านะครับช่วงของของโควิด สิบเก้า เนี่ยผมไม่เข้า <laughs> ผมไม่ได้เข้าเพราะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยมันลงไปเหลือแค่ หกจุดสาม บาทเอง ไอ พี โอ สิบ บาทนะ แต่ลงไป หกจุดสาม ก็คือลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ประมาณ สามสิบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้มันขึ้นมาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วครับ ก็ถือว่าขึ้นค่อนข้างเยอะนะ Year to date บวก สี่จุดสามเก้า หนึ่ง ปีบวก หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ถือว่าขึ้นได้เยอะมาก ตัวนี้ต้องบอกว่าเอ่อผมเข้าช้าไปนะครับ ก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะน่าเข้าเท่าไหร่นะ แต่จริงๆนะก่อนหน้านี้ผมเข้าตัว เค ยู เอส เอ็กซ์ เอ็น ดี คิว ที่มันเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีของทางอเมริกานะครับ ก็ผมเข้าตรงนั้นแล้วก็ทำกำไรไปตอนที่ประมาณบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อเอ่อคุณทรัมป์กับไบเดนใช่ป่ะในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ ก็ผมก็ limit ความเสี่ยงก็ก็เลยขายออกไปแล้วก็ไม่ได้เข้าซื้อนะครับ ก็มีจังหวะที่พลาดโอกาสในการทำกำไรไปบ้างนะครับ ก็มีมีช่วงจังหวะวูบไปนะครับ มีช่วงจังหวะวูบไป ก็โดยรวมนะครับถือว่าผมพอใจนะครับกับพอร์ตการลงทุนประมาณนี้นะครับสำหรับกองทุนกับหุ้นนะครับ ส่วนน้ำมันเอ่อน้ำมันไม่ได้ลงเนาะทองคำนะครับ ทองคำมันมันก็กลางๆ มันก็ทรงๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลายคนถามถึงเรื่องของพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าในพอร์ตให้เงินทำงานไม่ได้ลงนะนะครับ ไม่ได้วนเวียนกลับไปในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนานมากแล้วนะครับ เกิน สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็ก็ไม่ได้ลงไปในเรื่องของภาษีด้วย ในเรื่องของความความที่เราไม่มีเวลาในการดูด้วยนะครับ เพราะตลาดมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ป่ะนะครับ มันก็เสียวๆกันนิดนึงในการลงทุนนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีตารางไม่ได้มีอะไรให้นะครับ แล้วก็ทำสรุปรวมให้ประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยจริงๆครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้โลโบก็จะประมาณนี้นะ เนื่องจากว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกเดินสายบรรยายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปเท่าไหร่ แต่ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจครับ เราก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางเช่นเดิมนะครับ ก็ไม่ว่าจะพอให้เงินทำงานนะครับโรโบนะครับ จิตตะนะ เราก็ยังจะมีหุ้นที่ทำกับ Financial Hero นะครับ เรื่องของประกันชีวิตนะครับ ประกันสุขภาพ เรื่องของ Unit Link นะครับ หรือว่าเรื่องของการอ่านหนังสือ หนังสือเปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็ยังมีคอนเทนต์มากมายให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็อ่านกราฟหุ้นนะครับ ก็ยังมีในทุกๆวันพุธเช่นเดิมนะครับ ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เราเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ